เนี่ย กับกลางเกาะกูดเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
ก็คือไปดูตรงนี้ ไปดูไอ้เจ็ดสิบสามเกาะเกาะกูดเนี่ยนะว่ามันเป็นยังไงในของจริงอะนะเนี่ยนี่เนี่ยบนแผนที่นิดเดียวเนี่ย
ก็ วันนี้ เห็นชัดๆแล้วตอนนี้ครับ
อ่านะจะไปดูว่าอ่าเรือก็จะยงอยู่แถวนี้แหละนะมองมานี่หลักเจ็ดสิบสามมองมาทางนี้ผ่าครึ่งเกาะกูดยังไง
มีแนวให้เห็นเลยครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ในของจริง
เดี๋ยวคราวนี้อาจจะให้รบกวนพี่น้องแนวร่วมบางคนช่วยทำแผนที่ติดเป็นคู่มือให้กับพี่น้องประชาชนไปเลยว่าไปดูยังไง
นะ นะตรงนี้นะจะไปดูตรงนี้
ครับ
แล้วก็ไปดูหลักเจ็ดสิบสามบนบกเนี่ยว่ามันอยู่ยังไงในปัจจุบันแล้วถ้าแพ้คดีมันจะเข้ามาอีกสี่กิโลอยู่ตำแหน่งไหน
ยิง ครับ ทีนี้บางคนที่บอกว่าในพื้นที่ทางทะเลก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องวันนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สาม
อ่าเดี๋ยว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 จะเข้าตรงนู้น
ใช่ไหมครับ ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ
แต่พ่อแม่พี่น้องที่สนใจก็ติดต่อไปที่ครอบครัวสิบสามสยามไทย
ครับ
นะครับที่จะไปด้วยรถรถโค้ช นะรถโค้ชบริการท่านนะครับ ติดต่อไปที่คุณน้อยคุณสารพี
ครับ
นะครับติดต่อไปเบอร์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะท่านติดต่อไปเลย
จำเบอร์ได้แล้วครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องเรื่องแลนรี่เนี่ย วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็จะประชุมลงตัวอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะรายละเอียดเยอะนะครับ
ครับ
ก็ก็ขอเรียนว่าวันนี้เนี่ยถ้าสนใจว่าอยากจะไป โดยใช้บริการรถโค้ช
ครับ
สองชั้นติดแอร์เนี่ยนะเข้าไปเนี่ยนะก็ติดต่อไปที่ครอบครัวสิบสามสยามไทยทัวร์นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นภารกิจในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถูกต้อง
ครับ
เย็นวันที่สิบหกก็จะตั้งเวทีปราศัยในเขตอำเภอเมืองเพื่อชี้แจงแถลงไขอย่างเป็นทางการกับพี่น้องจังหวัดตราด
ครับ
นะที่สนใจในเรื่องเรื่องนี้นะครับยังยืนยันภารกิจเหล่านี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
และเวทีปราศัยวันนี้ก็ที่ประชุมก็โอเคแล้วล่ะผ่านในหลักการว่าจะเปิดเวทีห้าโมงครึ่งเย็น
ครับ
แล้วคงไปปิดเวทีประมาณสามทุ่มครึ่งเพราะว่าพี่น้องชาวจังหวัดตราดนี่นอนเร็วนะถ้า
ครับ
ถ้าปราศัยถึงสี่ทุ่มก็มีแต่คนพูดกับไมค์นะ
ครับซึ่งไม่มีใครฟัง
ครับ นะ
ครับ
นะครับแล้วคง
ก็จะมีทั้งภาคเนื้อหาภาคการมีส่วนร่วมของประชาชน
ส่วนพี่น้องชาวจังหวัดระยองที่เป็นกลุ่มมลภาวะตามประกาศแนวร่วมนี่ก็จะเอาทัวร์ครอบครัวสิบสามสยามไทยแวะที่โรงงานนรก
นะครับ ครับครับ
ริมถนนสุขุมวิท
ช่วยกันไปเป็นพยาน
ช่วยกันนะครับ
ครับครับ
เราจะตรงนั้นนะครับแลนลี่เนี่ยเดี๋ยวลงตัวเราก็จะประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับก็ก็ขอยืนยันกิจกรรมเหล่านี้ตอนนี้ผมเคยพูดไว้ผ่านสื่อมวลชนว่าวันที่สองจะมีการอาจจะมีการประชุมโดยกองทัพธรรมนี่
ครับ
ก็บอกว่าวันนี้ยังไม่ลงตัวก็เลยเลื่อนไปก่อนนะครับ
เลื่อน ครับได้ครับ
นะครับขอเคลียร์ประเด็นเหล่านี้ให้ให้ให้จบในการเคลื่อนไหวภาคประชาชน
ครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องกรณีไทยกัมพูชา
ครับ
วันนี้ก็จะเข้ามาประเด็นที่คุณเนเลิกเปิดประเด็นไว้ซึ่งเราพูดกันน้อยมาก เราพูดแต่เฉพาะบันทึกความเข้าใจ ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาหรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
เป็น เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจระหว่างประเทศทั้งสองว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน
ครับ
เขียนคำนี้มันโก้มากเลยนะว่าด้วยพื้นที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปซ้ำซ้อนกันก็คือพื้นที่แปลงนี้
ครับ
พื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่ที่ปิด บริเวณในทะเลอ่าวไทยโดยเส้นสีแดงเส้นนี้ลากโดยรัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วก็เส้นไข่ปลาสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โทษที เส้นสีแดงลากโดยรัฐบาลไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เส้นไข่ปลาสีน้ำเงินลากโดยรัฐบาลกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็เกิดบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรหรือกว่า สิบเจ็ด ล้านไร่
ครับ
บริเวณนี้ก็เลยเกิดหนังสือบันทึกความเข้าใจร่วมกันว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาต่าง
ทีนี้มีครับ
อ้างสิทธิ์ในหลายทวีปทับซ้อนกันบริเวณนี้ นะครับ ที่ต้องเป็นปัญหามากเพราะบริเวณตรงสีเหลืองตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานมหาศาล
ครับ
ถ้า
ที่เรียกว่าบิ๊กออยล์หรือแหล่งน้ำมันใหญ่ครับ
ถ้ายึดถือเส้นที่รัฐบาลไทยลากโดยกองทัพเรือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็แปลว่า จากเส้นเขตแดนตรงนี้มาด้าน ด้านมือที่ผมมาทางนี้ จะมาทางไหนล่ะมาทางขวามือก็ได้เอามาทางขวามือก็คือเป็นเขตแดนทะเลของไทย
ครับ
ถูกไหมสีแดงมานี่เป็นเขตแดนทะเลของไทยจากนี้ไปเป็นของเป็นของกัมพูชากับเวียดนาม
ครับ
แต่รัฐบาลกัมพูชาลากลากเส้นไข่ปลาสีน้ำเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเส้นที่รัฐบาลกัมพูชาลากถูกเนี่ยเขตแดนของกัมพูชาก็เป็นบริเวณสีน้ำเงินไปทางซ้ายส่วนทางขวามือของสีน้ำเงินจะเป็นเขตแดนไทย
ซึ่งถ้าอาจารย์ไพศาลใช้คำว่าเป็นเส้นเขตแดนทับซ้อนเทียม
อ่านะ
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ย จุดยืนของเขาของรัฐบาลไทยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมา ยืนยันให้รัฐบาลกัมพูชาพิสูจน์เส้นไข่ปลาที่ตัวเองลาก
นั่นหมายถึงไม่ไม่ได้ยอมรับเป็นพื้นที่ทับซ้อนถูกไหมครับ
อ่าไม่ยอมรับไง
ครับครับ
ไม่ยอมรับยอมรับว่าพื้นที่ที่ถูกต้องต้องเป็นตามเส้นสีแดงที่ กองทัพเรือโดยรัฐบาลไทยลาก
ครับเป็นไปตามกฎหมายทะเลครับ
แล้วก็จอมพลประภาสจารุเสถียรได้เจรจากับประธานาธิบดีลอนดอนผู้นำตอนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ด้วยว่าเส้นที่รัฐบาลกัมพูชาลากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามไข่ปลาสีน้ำเงินเนี่ย ลากด้วยหลักการอะไร
ครับ
ประธานาธิบดีลอนดอนก็ว่าลากตามความต้องการของบริษัทเอกชนครับ
บริษัทน้ำมันครับ
อ่าอ่าจอมพลประภาสก็เรียกร้องว่าอย่างนั้นเราต้องมีการพิสูจน์เส้น
ครับ
แล้วตรงนั้นก็เป็นมรดกตกทอดมาจนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม รัฐบาลที่มาจากพรรคการเมืองไม่พูดให้มีการพิสูจน์เส้นอีกเลย
ครับ
แล้วก็เกิดมีการเซ็นบันทึกความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกันซึ่งการอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปนี่ก็ไปเทียบกับกรณีไทยมาเลเซียกรณีไทยมาเลเซียเนี่ยวันนี้คณะกฎหมายยืนยันกับผมว่ามันลากด้วยแต่ละเส้นที่ลากมาโดยรัฐบาลไทยและมาเลเซียมันอ้างอิงหลักกฎหมายระหว่างประเทศ
ทับซ้อนกันจริง
แล้วมาเกิดกับทับซ้อน
ครับ
มันถึงว่าอ่าเป็นไหล่ทวีปทับซ้อนกันแต่อันนี้มันลากมั่วจะไปยอมรับเป็นไหล่ทวีปทับซ้อนกันได้ไง
คือไปใช้หัวข้อเดียวกันแต่เนื้อหาไม่ใช่
นะวันนี้สรุปไปชัดๆนะ
ครับแล้วทีนี้รูปที่
ตอนนี้เอาละบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ย
ครับ ครับ
นัยยะสำคัญก็คือว่าในข้อที่สองฮะ
ครับ
ในข้อที่สองนะครับว่า ในข้อที่สองเขียนว่าเป็นเจตนารมณ์ของภาคีผู้ทำสัญญาคือรัฐตัวแทนรัฐบาลไทยกับตัวแทนรัฐบาลกัมพูชา
ครับ
ซึ่งทำข้อตกลงร่วมกันเซ็นร่วมกันเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถูกไหมครับ
ครับ
ถึงเรียก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เรียกตามพศเนี่ยนะฮะ
ครับ
เจนเจตนารมณ์ของภาคีผู้ทำสัญญาคือระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยการเร่งรัดการเจรจาที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้ไปพร้อมกันข้อก จะทำข้อตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียม ซึ่งอยู่ในพื้นที่พัฒนาร่วมดังปรากฏตามเอกสารแนบท้าย และข้อขอตกลงแบ่งเขตซึ่งสามารถยอมรับร่วมกันได้สำหรับทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะในพื้นที่ต้องแบ่งตามเอกสารแนบท้าย
ครับ
ตอนนี้เอกสารแนบท้ายที่พ่อแม่พี่น้องจะดูนี่นะเอาก็แสดงให้ดูก็คือตรงนี้แหละ
ครับ ผมผมขออนุญาตเลยนะครับ
ใหญ่ๆนะเอาเอาโชว์โชว์อ่าโชว์เอามีโชว์ต้นฉบับภาษาอังกฤษ
อันนี้ผม ขอผมผมผมถือเป็นเป็นฉบับภาษาอังกฤษเลยนะครับ เป็นฉบับภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เป็นต้นฉบับซึ่งต้องขอบคุณผู้ที่นำมาให้ซึ่งเป็นผู้ที่ทำการศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะครับ เป็นผู้นำมาให้อันนี้เป็นต้นฉบับจริงนะครับ ผู้ที่ลงนาม ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ ผู้ที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็คือ นี่นะครับ สุรเกียรติเสถียรไทยและซกอ่าน เป็นคน ลงนามในเอกสารฉบับนี้ และก็ได้มีการ ทำแผนที่แนบท้ายเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลง ตามรูปที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ได้ ได้ชี้ให้พี่น้องได้ดูแล้วนะครับว่ารูปในแผนที่ที่ปรากฏอยู่
นี่นี่ตรงนี้นะ
ในการแนะนำเบื้องต้น
อ่านี่
ก็ตรงกับรูปในเอกสารแนบท้าย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ อยากอยากให้ฉายมาตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าเป็นรูปคล้ายกันแล้วแล้วก็ตรงกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใช้
เป็นรูปตรง
เอาแผนที่ก่อนเออได้ได้ได้
ครับ นะครับ นี่ถ้าถ้าทางฝ่ายเทคนิคของทางช่องจะทำเป็นสองภาพให้เห็นก็จะเกิดประโยชน์มากคือเจาะช่องเล็กมาให้เห็นเลยว่าในช่องใหญ่นั้นนะเป็นภาพที่เป็นภาพสีสันแต่แนบท้ายก็จะเป็นภาพเดียวกัน
อ่า
ซึ่งในสิ่งเหล่านี้คนไทยยังรู้ น้อยมากนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะได้ทำความเข้าใจให้ชัดเจนครับ ครับเชิญครับ
เดี๋ยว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 ตอนนี้ เพื่อแก้ขวยไง
ครับ
เพื่อจะปิดปาก ที่ยืนยันให้พิสูจน์เส้นเนี่ย
ครับ
เพื่อแก้ขวยแล้วเอาไว้เอาตัวเองหลุดจากความรับผิดชอบก็คือว่า
ครับ
ไอ้พื้นที่ที่แรงแรงเงาตรงนี้เนี่ยนะจะพิสูจน์เส้น
ครับ ครับ คือเฉพาะแรงเงาข้างบน
อ่าส่วนข้างล่างเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์เส้นแล้วเอาพัฒนาร่วมอะไรแบ่งผลประโยชน์กันเลย
ครับ เพราะไอ้ข้างบนไม่มีอะไร
แล้ว แล้วพ่อแม่พี่น้องต้องดูว่าไอ้ข้างบนกับข้างล่างอะไรมากกว่ากัน
ครับ
ทำไมไม่พิสูจน์เส้นใหม่ทั้งแปลงล่ะ
ครับ คือไปใช้วิธีคิดแบบไหนถึงมาทำแบบนี้
ถูกไหมเออนะผมพูดให้ฟังนะ
ครับอ่าครับ ครับ ก็คือเป็นรายละเอียดให้ท่านเห็นนะครับว่ามีการไปพูดแก้ขวยหรือทำเป็นกลเชิงว่าจะมีการพิสูจน์เส้นกันเฉพาะเส้น แรงเงาทึบๆเนี่ยนะครับ
เออหนึ่งในสามเท่านั้นมั้งถึงไหม
ครับหนึ่งในสามครับ ใช่ครับซึ่ง
ไอ้สองในสามเนี่ย
ที่เกี่ยวกับบิ๊กออยล์อยู่ข้างล่าง
เออแล้วไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่พิสูจน์เส้นเนี่ยถามว่ามีแหล่งพลังแหล่งพลังงานอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้แหล่งพลังงานเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์เส้นแบ่งผลประโยชน์กันเลย
ครับ
ทั้งที่นี่เป็นของไทยอ่ะ
ครับ นี่แหละครับเลยกลายเป็นกลเชิงที่พี่น้องประชาชนจะเห็นอยู่ในเอกสารฉบับนี้ อันนี้ยังแค่เป็นหลักการให้ดูเป็นกับแกล้ม
อ่าตอนนี้
ของจริงมีอีกครับ
ไอ้แหล่งพลังงานตรงนี้
ครับ
มโหฬารมหาศาลไหนเป็นหน้าที่กลุ่มสหสวัสดิ์จะมาพูดต่อ
อ่ามาพูดครับอ่า
วันนี้ประชุมแบ่งงานกันแล้วนะ
อ่า ครับ ได้ครับ
เออ นะอ่าฉะนั้นเดี๋ยวร่วมส่งลูกต่อไปให้กลุ่มสหสวัสดิ์พูดว่าไอ้เหลืองๆเนี่ยแหล่งพลังงาน
<laughs> ครับ บิ๊กออยครับ
อ่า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 
ครับบิ๊กออยนี่จะ
ไอ้ดรวุฒิพงศ์รับไป
ครับ
นะเออ
ในการค้นคว้าข้อมูลนี้ครับ
เอาละครับใครเป็นคนไปลงนามในนามรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยนายสุรเกียรติเสถียรไทย ไปลงนามฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
ส่วนผู้ที่ลงนามรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชานายซกอัน ลงนามในฐานะอะไรรัฐมนตรีอาวุโสและประธานการปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชา
ครับ
เอาละเอาละนะเอาเปิดตัวแล้วนะเปิดตัวแล้วนะ
เริ่มเห็นภาพครับ ครับ ครับ
มาเสร็จเอาละผมจะโยงพี่น้องต่อ วันนี้สนุก
ครับ
พูดให้มันชัด เอ่อการที่นายซกอันรัฐมนตรีอาวุโสมาเซ็นกับนายสุรเกียรติฐานะกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้อำนาจนายซกอัน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่ามีอำนาจเซ็นสัมปทานทะเลซึ่งเป็นของกัมพูชาได้ ให้กับบริษัทเอกชน
ครับ <laughs> แก้กฎหมายครับ
เอาละนะ
ครับ
เอานะ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายซกอันประธานการปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชามีอำนาจโดยกฎหมายเซ็นอนุญาตให้เอกชนรับสัมปทาน
ได้
ในทะเลที่เป็นของกัมพูชาหรือบนบกได้
ครับ ครับ
นะ ตอนนี้พอนายซกอันทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลไทยทำตามมั่ง
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรัฐบาลใครก็ไปหาอ๋อ
ครับ
รัฐบาลไทยได้แก้พระราชบัญญัติปิโตรเลียม สองพันห้าร้อยสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้รัฐมนตรีพลังงานเซ็นอนุมัติสัมปทานได้โดยไม่ต้องเอาเรื่องเข้ารัฐสภาเหมือนกัน
อืม <laughs>
ตกลงไม่รู้ใครเลียนแบบใครนะ
ครับ แต่รูปรอยมันออกมาแนวเดียวกันเลยทั้งสองประเทศครับครับ
อ่าเอาแล้วนะ ฉะนั้นในการทะลวงโดย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ จะเอาทะเล ลึกเข้าไปเอาพลังงานขึ้นมา
ครับ
นะแล้วผมก็เคยเล่าพ่อแม่พี่น้องแล้วว่าในระยะเวลาใกล้เคียงกันนายเตียบันได้สัมภาษณ์ว่า นายทักษิณจะไปลงทุนธุรกิจพัฒนา
สนใจลงทุน น้ำมันครับ
อ่า แล้วจะเป็นช่วงช่วงจักรวาลของราชอาณาจักรกัมพูชาอ่าพี่น้องก็ได้ฟังไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็คือส่วน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่วันนี้ขอชี้ทิ้งไว้
ครับ
ตอนนี้ที่ไม่เคยพูดมากเท่าไหร่หรือพูดน้อยมากก็คือแถลงการร่วม แถลงการร่วมต่อเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ยในโอกาส
ซึ่งซึ่งได้มีการลงนามพร้อมกันไหมครับ
ในโอกาสการเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการของพันพณท่านด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
ที่คุณได้เลิกถามว่าลงนามเมื่อไหร่
ครับ
จัดทำณกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนลงนามสำหรับราชราชอาณาจักรไทยชื่อทักษิณชินวัตรฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
คนลงนามสำหรับราชอาณาจักรกัมพูชาคือนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องมาเถียงแล้วว่าเกี่ยวข้องอะไรกันครับ
อะไรนะ
ครับ
ตอนนี้ นัยสำคัญ เอ็ม ยู สี่ สี่ ผมพูดไปแล้วใช่ไหมสรุป
ครับ